สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาช่วยเลือกนะคะ ว่าเราจะรักษาสายตาบนกระจกตาวิธีไหนดี ง่ายๆเลยค่ะ ถามตัวเองขั้นที่1คือเราอยากจะทำแบบมีฝากระจกตาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการรักษา สายตาบนกระจกตานั้น มีการแบ่งแยกออกเป็น 2 วิธีใหญ่ๆ โดยที่วิธีขั้นตอนแรกนั้นนะคือวิธีการที่ ทำผ่าตัดโดยไม่เปิดฝากระจกตา ส่วนอีกขั้นตอนหลักอันหนึ่งก็คือเปิดฝากระจกตานะคะ สมมุติว่าเราตอบตัวเองว่าเราอยากได้วิธีที่เปิดฝากระจกตา ก็คิดว่ามีอีก 2 วิธี คือจะเปิดฝากระจกตาด้วยอะไร ซึ่งในปัจจุบันนั้นก็มีการเปิดฝากระจกตาด้วย ใบมีดที่เรียกว่าวิธี SBK หรือ จะ up level ขึ้นมาหน่อยเป็นเปิดฝากระจกตาด้วยเลเซอร์ ซึ่งวิธีนี้เรียกว่า Femtosecond Laser LASIK ด้านนี้เป็นด้านของการเปิดฝากระจกตา ซึ่งเป็นวิธีเลสิก แต่เราจะใช้อะไรเปิดก็อยู่ที่เรา บางคนบอกว่ากลัวใบมีดจังเลย กลัวเจ็บ อยากจะใช้เลเซอร์ ก็เลือกวิธีเลเซอร์ หรือบางคนมีตาที่เล็กมาก บางทีการวาง ใบมีดบนตาไม่สำเร็จ ก็อาจจะต้องเลือกวิธีที่ใช้เลเซอร์เปิดที่เรียกว่า Femtosecond Laser LASIK ส่วนคนที่บอกว่าไม่เอาชีวิตนี้กลัวการเปิดฝากระจกตามาก กลัวการเปิดแฟบมาก อันนี้ก็จะอยู่ที่2 choice นะคะ choice แรกก็คือการขูดผิวกระจกตานะคะ แล้วก็เจียระไนเลเซอร์ตามลงไป ซึ่งเรียกว่า PRK ถ้าเราขูดผิวกระจกตาด้วยเครื่องมือที่เขาเรียกว่า Hockey Knife คือการที่ใช้ ใบมีดที่ไม่ได้คมมากขูดเนี่ย เราเรียกวิธีนี้ว่า PRK แต่ถ้าเราขูดผิวกระจกตาด้านบนด้วยเลเซอร์ เราก็เรียกว่า Transepithelial PRK นั่นเอง อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ไม่อยากเปิดฝากระจกตา แต่ PRK เนี่ยก็จะเป็นค่ายที่ต้องฟื้นตัว นานซะหน่อยนะคะ บางทีก็ประมาณ 7 วันถึงจะเริ่มใช้ตาได้ แล้วก็เจ็บมากอยู่ 2 วัน แล้วก็ต้องถามตัวเองว่าเรามีเวลาหรือเปล่า ถ้าเรามีเวลาก็เหมาะกับการที่เราจะทำ PRK รอการหายได้ ทนเจ็บได้ หรือในบางอาชีพที่เขาจะต้องเลือกวิธี PRK เพราะเป็นไฟบังคับนะคะ ทีนี้ก็มาเหลือกลุ่มการรักษาอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ต้องเปิดฝากระจกตา คือ RelexSMILE ซึ่งเป็นวิธีใหม่ มีมาในโลกนี้ประมาณ 12-13 ปีละ เป็นการใช้เลเซอร์ชื่อ Femtosecond Laser เจียระไนกลางกระจกตานะคะ สร้างก้อนที่เรียกว่า lenticule ซึ่งเป็นก้อนที่เรารักษาสายตา แล้วก็เปิดแผลเล็กๆ ขนาด 2 มิลลิเมตรเนี่ยคีบ lenticule ออกมาเป็นการรักษาสายตา ส่วนใหญ่คนกลุ่มไหนที่เลือก RelexSMILE ก็คือเนื่องจากว่าแผลเล็กก็จะทำให้ฟื้นตัวเร็ว สบายตัวเร็วใช้งานได้ไว เขาก็จะเลือก RelexSMILE รวมทั้งกลุ่มคนที่ อยากจะตาแห้งน้อย แล้วก็ กลัวเรื่องของแสงจ้าในเวลากลางคืน เขาก็เลือก ReLEx SMILE ถ้าเราตามดูกันอีกที เราอยากทำอะไรดี ก็เลือกออกเป็นมีฝากระจกตาหรือไม่มีฝากระจกตา ถ้ามีฝากระจกตาจะเปิดฝากระจกตาด้วยใบมีดหรือเลเซอร์ ถ้าไม่มีฝากระจกตาจะทำเป็น PRK หรือ Relex ถ้าหายเร็วก็ Relex ถ้าหายช้าหน่อยก็ PRK ค่ะ